กรณีที่เราเอาผู้ต้องหา แล้วก็เอาไปเก็บตัวไว้เนี่ย เอ๊ะบางทีเขาบอกว่าผู้ต้องหา บางทีเขาเรียกว่าผู้ต้องสงสัย
ครับ
มันต่างกันตรงไหน
ผู้ต้องสงสัยนี้นะจริงๆแล้วมันไม่มีบทบัญญัติในกฎหมายนะฮะ
อ๋อในกฎหมายไม่มี
ไม่มีฮะไม่ปวิอาญาหรือในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่มีคำว่าผู้ต้องสงสัย
อ้าวผมได้ยินตอนที่ตำรวจเขาอธิบาย
ครับ
ผมยังจำได้เลย เดี๋ยวไปค้นเทปก็จะมี
ครับ ครับเพราะฉะนั้นคำว่าผู้ต้องครับ
บอกว่าที่พวกเสื้อแดงที่เขาจับนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่หัวหิน
อ่า ครับ
แล้วไปอยู่ที่บ้านพัก
อ๋อนั่นตาม
ครับ
รับรองตากอากาศ
พรก
ครับ
ตำรวจเขาอธิบายว่าคุณอย่าเข้าใจผิดว่าเขาเป็นผู้ต้องหานะ เขาไม่ใช่ผู้ต้องหา
ใช่
เขาเป็นผู้ต้องสงสัยผมยังจำได้
ใช่ เป็นผู้ต้องสงสัยครับ
นะ
คำว่าผู้ต้องสงสัยนี้เกิดขึ้นอยู่ในกฎหมายพิเศษครับ
กฎหมายพิเศษ
เกิดขึ้นอยู่ในพรบกฎอัยการศึก และก็พรกฉุกเฉินมีคำว่าเป็นผู้ต้องสงสัยขึ้นมานะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาต่างกันเขาไม่ได้ตกเป็นผู้ต้องหายังไม่มีการแจ้ง ข้อหานะฮะเพราะฉะนั้นเพียงแต่ผู้ต้องสงสัยเนี่ย เลยมาตรฐานในการปฏิบัติต่อเขาเนี่ยมันก็เลยคนละอย่างกับผู้ต้องหา นะครับ
คนละอย่างแปลว่า
แต่จริงๆแล้วก็สิทธิของผู้ต้องสงสัยนี่ผมยังหาไม่เจอนะฮะอาจารย์ณรงค์เคยเจอไหมฮะว่ามันบัญญัติอยู่ตรงไหนสิทธิของผู้ต้องสงสัยเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีอยู่ตรงนี้อยู่
ครับผมเสริมท่านชงนะครับ คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคือคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญา
อืม
แต่ว่ามันมีกฎหมายเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ2548เนี่ยเขาจะมีกฎหมายเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง นะครับก็คือว่าแค่สงสัยเนี่ยก็เรียกตัวไปสอบได้
อืม
ซึ่งอันนี้ครับก็มีประเด็นเหมือนกันว่า
ครับ
การที่เรียกตัวไปสอบอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงานนะก็เลยมีประเด็นอยู่หลายอันว่าแล้วคนที่ถูกเรียกตัวไปสอบอย่างนี้เขาจะมีสิทธิ์มีทนายหรือเปล่า
อืม
เขาจะมีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมหรือเปล่า
อืม
มีสิทธิ์ได้รับการที่จะ พบ ทนายเป็นการเฉพาะตัวหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับปรากฏว่ากฎหมายไม่เขียนอย่างที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์บอกจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูในวิทยาเนี่ยวิทยาจะใช้คำว่าผู้ถูกจับ
อืม
ซึ่งผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ถูกจับอยู่ด้วย
ใช่
อืม
นะครับฉะนั้นกรณีนี้เนี่ย ในทางปฏิบัติเมื่อกรมนใช่ไหมครับ
ครับใช่ภาคสี่
ภาค 4เนี่ยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็บอกว่าอันนี้ไม่เข้าวิทยาหรอกฉะนั้นไม่มีสิทธิ์พบทนายไม่มีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยมทั้งหมดแต่ตอนหลังดีขึ้นครับอาจารย์
ครับ
เนื่องจากว่าเราอาจจะให้ข้อมูลหรือว่ามีการพูดคุยอะไรกันเนี่ยตอนหลังเขาก็ปลดป้ายที่บอกว่าห้ามไม่ให้เยี่ยมเนี่ยออกไป
อ๋อ
ฉะนั้นก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับการเยี่ยม ได้รับทนายก็ทนายก็ทนายของ ท่านทนายความมุสลิม
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังพูดถึงสองกรณี
ครับ
เมื่อกี้นี้ที่อาจารย์ยกขึ้นมาเปรียบเทียบก็คือกรณีภาคใต้
ใช่ครับ
ที่บอกว่า ใช้พระราชบัญญัติในสถานการณ์พระราชบัญญัติในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
ใช่ครับครับ
แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยห้ามไม่ให้เยี่ยมห้ามไม่ให้ประกัน
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าตอนหลังนี้เมื่อเห็นว่าเป็นผู้ถูกจับเช่นเดียวกันกับกฎหมายอื่น
ครับ
ตกลงเลยได้สิทธิ์ในการเยี่ยมได้ประกันได้
ครับใช่ครับ
ไม่ได้ครับประกันยังไม่ได้ครับ
ประกันยังไม่ได้
ประกันไม่ได้
ประกันยัง
แต่
นะเยี่ยม
ไม่ได้
ประกันยังไม่ได้ฮะ
เยี่ยมได้เยี่ยมได้
อ๋อเยี่ยมได้แต่ประกันไม่ได้
เยี่ยมได้ญาติเยี่ยมได้เดิมเนี่ยนะฮะกรมนจะวางหลักเอาไว้กรมนภาค
อืม
4จะวางหลักวิธีปฏิบัติในการควบคุมตัวตามมาตรา 11 วงเล็บ 1ไว้ของพรกฉุกเฉินนี่นะฮะว่า3วันแรกเยี่ยมไม่ได้ครับอาจารย์ จับมาแล้ว3วันแรกเยี่ยมไม่ได้นะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็เกิดกรณีที่มีการร้องขอความเป็นธรรมกันเยอะ ก็เลยปลดล็อก
อ๋อ
ตรงนี้ออกสิฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เยี่ยมได้ญาติที่ใกล้ชิดเยี่ยมได้ตั้งแต่วันแรกเลย
ทนายได้ไหมครับทนายได้ไหมครับ
ทนายนี่ตอนนี้ ผมคุยกับอาจารย์ณรงค์เห็นว่ากรมนปรับเปลี่ยนตรงนี้เลยนะคำสั่งแล้วว่าให้ทนายเข้าพบได้นะฮะ
ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน ปรับได้
เดิมนี้ทนาย ญาติยังไม่ได้เลยนะฮะทนายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
อ๋อตกลงเรื่องพระราชบัญญัติฉุกเฉินเนี่ยตอนเดิมเนี่ยเยี่ยมก็ไม่ได้เลย
3วันแรกฮะ
3 วันแรก
3วันแรกเนี่ยกรมนออกระเบียบมาเลยครับว่าเยี่ยมไม่ได้3วันแรกทีนี้มันมีกรณีแบบนี้ฮะมันต่อเนื่องกันมาหมายถึงว่าผู้สงสัยเนี่ยมันมี2กรณีผู้สงสัยตามกฎอัยการศึกก็ใช้คำว่าผู้ต้องสงสัย
ครับ ครับ
ถ้าเขาสงสัยเนี่ยเขากักตัวได้แต่ใช้คำว่ากักตัว
อันนั้นตามกฎอัยการศึก
ก็7วัน
ครับ
นะฮะและเสร็จแล้วก็ออกหมายจับพรกฉุกเฉินเนี่ยเวลาจะควบคุมตัวเนี่ยต้องไปศาลก่อนให้ศาลออกหมายจับ
อืม
นะฮะเวลาจับเนี่ยเขาก็จะจับได้ควบคุมที่ไม่เกิน30วันแต่เป็นช่วง7วัน7วัน
ครับ
ทีนี้เราก็มองดูว่า17วันแรกตามกฎอัยการศึกเนี่ยสิทธิ์ไม่มีเลยฮะจบเลยตรงนั้นหมายถึงว่าทั้งการเยี่ยมการให้ทนายพบเนี่ยไม่มีเลยฮะตรงนั้น7วันอยู่ในค่ายทหาร
อันนั้นกฎอัยการศึก
กฎอัยการศึกเดิมเนี่ยกรมนภาค 4วางระเบียบว่า3วัน
ครับ
ไม่ให้เยี่ยมมัน10วันนะอาจารย์ ที่เขาไม่ได้เจอใครเลยนะฮะ10วันอันตรายมากเลยนะฮะ
แต่อันนั้นไม่เรื่องฉุกเฉินอันนั้นไม่ใช่พระราชบัญญัติฉุกเฉินอันนั้นคือกฎอัยการศึก
กฎอัยการศึก7วัน
เอาละขอฉุกเฉินให้ชัดนิดหนึ่ง ฉุกเฉินนี้แต่เดิมไม่ให้เยี่ยม3 วัน
3วันแรก
หลังจากนั้นเยี่ยมได้
หลังจากนั้นเยี่ยมได้
ทนายยังไม่มี
ยังไม่มีสิทธิ์
ยังไม่ได้พูดถึงเลยเรื่องทนาย
ครับผมครับผมใช่
มีหรือไม่มีก็ยังไม่ได้ไม่มีกฎหมาย
ไม่ ยังไม่ได้ ตอนช่วงแรกนะฮะอาจารย์
เอ๊ะ แล้วทำไม ถ้าพูดถึงนะครับแกนนำเสื้อแดงที่ไปอยู่ที่ค่ายนเรศวรที่หัวหิน
ครับ
หนึ่งไม่ได้ไปอยู่ที่คุกเพราะเป็นผู้
ครับ
เขาเรียกอะไรผู้
ต้องสงสัย
ต้องสงสัย
ครับ
ทำไมถึงมีญาติโกโหติกาเข้าไปเยี่ยมอยู่ในที่พัก อ้าวพระราชบัญญัติฉุกเฉินเหมือนกันนี่ครับ
ใช่
ถ่ายรูปกันด้วยใช่ไหมที่มันออกมานั่นน่ะเอาคอมพิวเตอร์ไปดูกันแล้วก็ถ่ายรูปกันด้วยมีอาหาร
ใช่
ครับ
การกินไปเยี่ยมกัน
ครับ ครับ
ใน3 วันแรกด้วย
ครับ
แล้วจะให้ผมเข้าใจว่าตกลงมันยังไงกันแน่
คืออย่างนี้ฮะตรงหลังจากที่มีเคสร้องเรียนกันมากอาจารย์เพราะถูกควบคุม7วันต่อด้วย3วันที่ไม่เยี่ยม10วันนะฮะก็เลยมีการร้องเรียนกันมากรมน.ภาค 4ก็เลยมีคำสั่ง ให้เยี่ยมได้ตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
หลังจากนั้นนะตอนนี้เยี่ยมได้หลายปีเลยฮะ
ตกลงเพราะแกนนำเสื้อแดงเลยมีอานิสงส์ไปถึงคนภาคใต้ด้วย
อ๋อไม่ฮะก่อนเสื้อแดงฮะ
หรือ อ๋อเพราะคนภาคใต้โดนแล้วก็ในที่สุดแก้ไขกฎระเบียบ
ก่อนเสื้อแดงนานแล้วฮะ ใช่ ครับ
เสื้อแดงก็เลยได้ด้วย
แต่จริงๆแล้วแบบนี้อีกอาจารย์ เอานะฮะเพราะว่ามาตรา 11 วงเล็บ 1 ของพรกฉุกเฉินเนี่ยอำนาจในการจับกุมควบคุมตัว ทีนี้กรมน.ภาค 4 เนี่ยวางกฎเอาไว้ที่ใช้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อแดงที่กรุงเทพ มันคนละส่วนกันฮะ
แล้วมันไม่ใช่กฎเดียวกันเหรอ
เพราะฉะนั้น นั่นแหละดิปัญหาที่มัน
จะเป็น 3 จังหวัดภาคใต้หรือกรุงเทพ
ผมเสริมท่านอาจารย์นิดหนึ่งคือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายซึ่ง ถ้าท่านอาจารย์ได้ดูตอนช่วงที่ประกาศในกรุงเทพเนี่ยจะพบว่ามันมีตัวกฎหมายใหญ่
ครับ
นะที่เป็นออกประกาศว่าขอพื้นที่กรุงเทพเป็นพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉินครับ
และก็จะมีข้อห้ามอะไรต่างๆที่ตามลงมาตรงนี้ครับข้อห้ามต่างๆเนี่ยก็ในมาตรา 11 เนี่ยเขาจะเลือกใช้ได้
ใช่
ว่าเลือกใช้เฉพาะ3อย่าง4อย่างในมาตรา 11 ในข้อ 11 อย่างเงี้ยครับฉะนั้นภาคใต้เนี่ยอาจจะประกาศเข้มงวด
ครับ
แต่ว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะไม่เข้มงวดนะครับฉะนั้นไอ้ข้อห้ามอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต่างกัน
ครับ
ฉะนั้นอันนี้อาจจะบอกได้ว่ามันมีวิธีการซึ่งควบคุมผู้ที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยในแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
นะความเข้มงวดไม่เหมือนกัน
ดุลพินิจของใคร
ดุลพินิจของ
ของเจ้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่
ไม่ฮะเขาเรียกว่าเจ้าพนักงานตามพรกฉุกเฉิน
ผู้ควบคุมตัวหรือใคร
ครับตอนนี้เมื่อคราวที่แล้วก็เป็นท่านรองนายก
เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรกฉุกเฉิน
ครับ
ซึ่งถ้าทางภาคใต้นี่เนี่ยขึ้นอยู่กับกอรมนภาค
ครับ
ก็คือทหาร
4 คือทหารครับ
ทหาร
แต่ว่าในกรุงเทพที่เกิดขึ้นมาแล้วคราวที่เผาบ้านเผาเมืองวันที่19พฤษภา
แม่ทัพภาค 4
ก็เป็นทหารเหมือนกันครับ
อันนั้นรู้สึกจะตำรวจนะ
เป็นทหารกันครับ
ทหารครับ
ทหารเหรอ
เพราะใช้กฎหมายฉบับนี้มีทหารเป็นเจ้าพนักงาน
เอาที่จับขึ้นคอปเตอร์ด้วยไม่ใช่เดินทางโดยรถยนต์เหมือนกับตากใบนะที่นอนซ้อนทับกันนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า ขึ้นคอปเตอร์ไป
ครับ
ค่ายนเรศวรเนี่ยอันนี้ตำรวจไม่ใช่เหรอ
ครับ เป็นทหารร่วมมือกับทางตำรวจก็ขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนดูแลเป็นหลัก นะครับทีนี้ผมชี้แจงนิดหนึ่งว่ากรณีนี้เนี่ยจะตรงกัน คือตอนที่ควบคุม ผู้ที่ก่อให้เกิดความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีตัวเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งคือต้องไม่ให้เป็นสถานที่ควบคุม ของผู้ต้องหา ฉะนั้นสถานที่ควบคุมของผู้ต้องหาเนี่ยโดยหลักการก็คือสถานีตำรวจ หรือว่าเรือนจำฉะนั้นการควบคุม
ฮะ ผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องสงสัยเหล่านี้เนี่ยต้องไม่เข้าอยู่ในสถานที่เหล่านี้เขาก็จะเลือกเอาสถานที่ซึ่งเป็นคล้ายๆกับว่าค่ายทหารก็ได้
ใช่
ซึ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะเป็นค่ายอิงคยุทธ
ครับ
นะครับเพื่อจะไปควบคุมแล้วก็อบรมอะไรต่างๆทีนี้สำหรับโรงเรียนที่ควบคุมผู้ต้องสงสัยในกรณีของ
แกนนำเสื้อแดง
ราชประสงค์เนี่ย
ครับ
ก็เป็นแกนนำเสื้อแดงเนี่ยก็จะไม่ใช่สถานที่ควบคุมเหมือนกัน
แต่ว่าไปอยู่ชายทะเลบ้านพักรับรองที่ค่ายนเรศวร
ก็จะ ครับครับ ครับ
ค่ายตชด
ค่ายตชดซึ่งเป็นค่ายเหมือนกันถ้าพูดถึงในแง่รูปแบบนั้นไม่ขัดเพียงแต่ว่าความเป็นอยู่สะดวกสบายต่างกันใช่ไหมครับตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ เหมือนหรือต่างครับต้องถามทนายทางใต้นี่จะรู้ว่า
ต้องถามทางทนาย
โอ้ถ้าเป็นบ้านพักตากอากาศกับศูนย์ควบคุมศูนย์ซักถามในภาคใต้น่าจะบ้านพักตากอากาศน่าจะสบายกว่า ผมว่าอย่างนั้นนะอาจารย์ <laughs> แล้วญาตินี่นะฮะถ้า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะจัดให้เข้าไม่ถึงหรอกครับ
ครับ
ในห้องควบคุมเนี่ยเข้าไม่ถึง
ครับ
จะมีจุดที่พบญาติต่างหาก
ครับ
ต้องเอาตัวมาแล้วให้ญาติพบข้างนอกต่างหากนะฮะอีกประการหนึ่งผมอยากเสริมอาจารย์ว่านอกจากไปไว้ในสถานที่ที่มีลักษณะเป็นเรือนจำห้องขังเลยนะฮะเวลาเคลื่อนย้ายเขาเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ
จะเคลื่อนย้ายจากยานพาหนะที่มีลักษณะเป็นรถ เป็นขนผู้ต้องหาหรือจำเลยไปศาลนี่ก็ไม่ได้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเลยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้
อ๋อ
ภาคใต้นี่ก็ต้องไปรถกระบะหรือรถเก๋งแต่ถ้าเป็นรถที่ส่งผู้ต้องหาที่มีลูกกรงแล้วล็อกตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้
พันธนาการด้วยอะไรก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาใส่กุญแจมือมัดมืออะไรพวกนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
อ่ะ แล้วตากใบทำไมถึงมัดมือแล้วไขว้หลังแล้วถอดเสื้อแล้วเอาไปนอนซ้อนทับกัน 4-5 ชั้นผมเองเป็นสวไปตรวจ
ใช่ฮะ
ผมไปถ่ายภาพมาหมดเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
เอาอันนั้นทำไมถึงทำได้อะ
ตากใบคือผู้ที่ถูกจับกุมนะฮะ
ครับ
ตามพรกฉุกเฉินนี้อันดับแรกต้องมีหมายจับก่อน ตากใบไม่มีหมายจับของศาลนะฮะ ตากใบเหมือนมันเป็นการกระทำความผิดซึ่งหน้าตามกฎอัยการศึกเลยถูกกักตัวตามกฎอัยการศึกเลยตอนนั้นเขาใช้กฎอัยการศึกฮะ
ตากใบไม่ใช่ฉุกเฉิน
แต่ถ้าจับตามพรกฉุกเฉินนี่ต้องมีหมายจับครับ
แต่ดูแล้วตากใบเป็นกรณีไปชุมนุมเฉยๆอาวุธก็ไม่มี
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็จะสลายการชุมนุมขึ้นมา
ครับ
ผมมีภาพหมดผมเป็นคนสอบเรื่องนี้ผมดูแล้วก็เศร้าใจว่า
ใช่ ใช่ครับ ครับ
จะบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยตามพระราชกำหนดฉุกเฉินก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
จะบอกว่าเป็นผู้ต้องหาก็ยังไม่ใช่เหมือนกัน
ใช่ ตามกฎอัยการศึกครับอาจารย์ เป็นผู้ต้องสงสัยตามกฎอัยการศึก
ตกลงถ้าเป็นตามกฎอัยการศึกนี่
ตรงนี้นะ ควบคุมพันธนาการได้ยังไงก็ได้ไม่มีระเบียบกำหนดวิธีการปฏิบัติเอาไว้
ตกลงภาคใต้ตอนนี้ที่มีเขตกฎอัยการศึกก็เป็นเช่นนี้
ใช่ฮะมันซ้อนกันอยู่กฎหมายตอนนี้นะฮะทั้งกฎอัยการศึกและพรกและจะตามอีกตัวนึงก็คือพรบความมั่นคง
อ๋อ
ความมั่นคงครับ
จนเรามีกฎหมายพิเศษเยอะมากในภาคใต้เป็นที่ทดลองในการใช้อยู่ตอนนี้ ในภาคใต้ใน3จังหวัดเองจะมีกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินและมีปวิอาญา มันจะเป็นลำดับแบบนี้